สวัสดีนะคะนักเรียนชั้นป .6 นะคะ วันนี้กลับมาพบกับครู PLOY อีกครั้งนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องราวของสัตว์ต่างๆกันนะคะ วันนี้เนี่ยอยากให้นักเรียนนะคะหยิบแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะ เปิดไปที่หน้าที่ 14 ค่ะ สัตว์ 2 ตัวที่ครูจะมาชวนนักเรียนนะคะ เขียนเรื่องราวของมันในวันนี้ ก็คือตัวแรกคือ parrot นะคะ parrot parrot คือตัวอะไรคะ เรียนกันไปแล้ว นกอะไรคะ นกแก้วใช่ไหมคะ กับอีกตัวหนึ่งคำว่า rhino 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 คือตัวอะไร ตัวแรดนั่นเองนะคะวันนี้เนี่ยให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้าที่ 14 นะคะ โดยนะคะโจทย์ของหน้าที่ 14 เนี่ยนะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยนะ use the giving word to the label the two animals นะคะ write animal story นะคะให้นักเรียนเนี่ยนะเอาคำนะคะที่เขากำหนดให้เอาไปเขียนให้มันตรงกับสัตว์ที่เขากำหนดมา 2 ตัวนี้ว่าอีคำนี้มันควรที่จะใช้กับสัตว์ตัวไหน ควรที่จะเป็นนกเอี้ยง หรือว่าควรที่จะเป็นแรดนะคะเรามาทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าคำที่เขากำหนดมาให้อ่ะคือคำว่าอะไรบ้างนะคะคำแรกค่ะนักเรียนคำแรก colorful feather colorful feather นะคะ colorful feather เนี่ย colorful มันก็คือสีสันนะคะ colorful ตัวเนี้ยนะมันก็คือสีสัน feather ตัวนี้มันก็คือขนนกนั่นเอง ก็คือมีขนที่ทำไมคะ ขนที่มีสีสันใช่ไหมนักเรียนจดความหมายลงไปด้วยนะคะ ขนที่เป็นสีสันอ่ะแล้วนักเรียนลองคิดดูเราจะเอาไปใส่ที่ตัวนกเอี้ยงหรือว่าตัวแรดดีคะเราเอาไปใส่ที่ตัวนกเอี้ยงใช่ไหมนะคะ ต่อมานะคะดูข้อที่ 2 เดี๋ยวเราไปใส่กันทีหลังนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ 27 to 99 centimeter tall นะคะ สูงเนี่ยนะ สูงอ่ะ 27 ถึง 29 เซนติเมตรนะคะ สูง 27 ถึง 29 เซนติเมตรนะคะ27 ถึง 99 เซนติเมตรนะคะ ไม่ใช่ 29 นะคะสูง 27 ถึง 99 เซนอ้าวแล้วตัวอะไรสูงแค่นี้เองนะคะ ต่อมาคำที่ 3 gray body gray นะคะ gray คือสีอะไร สีเทาใช่ไหม body ก็คือร่างกายนะคะ มีร่างกายสีอะไรคะ สีเทานะคะ ร่างกายสีเทาเขียนลงไป ต่อมาค่ะ ต่อมา บรรทัดถัดมา one to two shape horn นะคะ one to two shape horns นะคะ ก็คือมี Nor ลูกในที่นี้นะคะก็คือ nor 1ถึง2เขาเรียกอะไรอะ2อันเหรอนะคะ nor เนี่ยมี1ถึง2อันนะคะครู PLOY อาจจะใช้สรรพนามไม่ถูกนะคะ ขออภัย ไม่แน่ใจว่านอแรดเขาเรียกเป็นอะไรเนาะนะคะ ต่อมาค่ะ very long tail very long tail นะ tail ตัวนี้มันแปลว่าหาง very long ก็คือมีหางที่ยาวมากนะคะ หางเนี่ยยาวมาก อ้าว แล้วตัวอะไรมีหางยาวมากเนี่ยนะคะ ต่อมาคำต่อมา 3 to 4 meters long นะคะ มีความยาวเนี่ยนะ3ถึง4เมตรนะคะ3ถึง4เมตรนะคะ ยาว3ถึง4เมตร ต่อมาค่ะ very large head very large head มีหัวที่ทำไม head มันแปลว่าหัวใช่ไหม หัวที่ใหญ่มากนะคะ หัวใหญ่มากเลย คือตัวอะไรดีนกเอี้ยงหรือว่า เอ้ย นกแก้วหรือว่าแรดนะคะ ต่อมา big beak big beak beak ตัวนี้มันก็คือจะงอยของปากนกนั่นเองนะคะ จะงอยปากนกนะคะ มีปากที่ใหญ่นะคะ มีเขาเรียกว่าอะไรอะปากใหญ่ก็แล้วกันเนาะนักเรียน จะงอยปากอะนะคะ ต่อมา strong feet strong feet ก็คือมีเท้าที่ทำไม เท้าที่แข็งแรงนะคะ เท้าที่แข็งแรง ต่อมา weights 2,500 กิโลกรัมนะคะ หนักเท่าไหร่ weight มันแปลว่าน้ำหนักใช่ไหมคะ หนัก 2,500 กิโลกรัมนะคะ หนัก 2,500 กิโลกรัม อ่ะ พอรู้ความหมายที่เขาให้มาแล้ว เราก็เอาไปใส่ที่แต่ละตัวนะคะ เรามาดูก่อนอันแรก colorful feather colorful feather เนี่ยนะคะ อันที่หนึ่งเนี่ย colorful feather มันคือขน ดังนั้นเราก็ต้องเอาไปใส่ที่อะไรบ้างคะ เรามาดูตัวแรกเลยก็คือนกเอี้ยงใช่ไหมนกเอี้ยงอันแน่นอนละ มีขนที่ทำไมคะ ขนที่สวยงาม เราก็เอามาเขียนว่า colorful feather feather อ่ะ ต่อมาสูงเท่าไหร่คะ สูง 27 ถึง 20 27 ถึง 99 เซนก็ต้องเป็นตัวอะไรอีกแล้ว ก็ต้องเป็นตัวนกเอี้ยงใช่ไหม27 to 99 centimeter tall นะคะความสูง ต่อมามีร่างกายสีเทา gray body แน่นอนละมันไม่ใช่นกเอี้ยงแน่แหละใช่ไหม gray body นะคะ เราก็ต้องเอาไปใส่ตรงแรดเนาะ gray body มี gray body นะคะ ต่อมามีนอ1ถึง2อัน 1 to 2 shape horns นะคะ มีนอนะคะ1ถึง2อันก็ต้องไปใส่ที่แรดนะคะ 1 to 2 shape Horn นะคะ นักเรียนอาจจะเขียนให้พอดีนะคะ แต่บังเอิญครู PLOY เขียนไม่พอดีเนาะนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมา very long tail นะคะ มีหางที่ยาวมาก นี่ไง หางแรดหรือว่าหางนกดีที่มันยาว หางนกใช่ไหม เราก็ชี้ไปที่หางของมัน แล้วก็เขียนว่า very long tail ต่อมาค่ะ 3 to 4 meter long นะคะ 3 to 4 meter long ก็ต้องเป็นตัวอะไร ตัวแรดแน่นอน 3 to 4 meters long แบบนี้นะคะ ถ้านักเรียนไม่ทันให้นักเรียนกดหยุดวิดีโอนะคะ ต่อมาค่ะ very large head มีหัวที่ใหญ่มาก ก็ต้องเป็นตัวอะไรเหมือนเดิม ตัวแรดนั่นเอง หัวมันใหญ่ใช่ไหม very large head มีหัวใหญ่ๆ ต่อมา big beak แน่นอนละมันกลายเป็นตัวอย่างไปแล้วว่า big beak เนี่ยมันคือจะงอยปากนกที่มันใหญ่ strong feet strong feet ก็คือมีเท้าที่ใหญ่ ต้องไปใส่ตัวอะไรคะ นกเอี้ยงหรือว่าแรดดี ต้องไปใส่ที่แรดถูกไหมนะคะ strong feet ต่อไปค่ะ อันสุดท้าย weight 2,500 kilograms นะคะ weight น้ำหนัก 2,500 เลยนะคะ น้ำหนัก 2,500 เลยนะคะ ต้องเอาไปใส่ rhino ใช่ไหมคะ แรดนะคะ weight 2,500 kilogram โอเคนะคะ ให้นักเรียนเอาไปใส่แบบนี้นะคะ ในรูปนะคะ ถ้านักเรียนไม่ทันนะคะ ให้นักเรียนกดหยุดตรงนี้ไว้เนาะนะคะ แล้วก็ค่อยมากด play นะคะ กดเล่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อมาค่ะ พอเรารู้แล้วว่าแต่ละตัวเนี่ยนะ มันควรที่จะเป็นอะไรใช่ไหมคะ เราก็เอามาเขียนใส่ลงไปในบทความนะคะ เขียนใส่ลงไปในบทความนะคะเรามาเริ่มกันเลยที่ตัวนกแก้วนะคะ ตัวนกแก้วเนี่ยนะ มันเริ่ม เราต้องเริ่มบอกว่ามันสูงเท่าไหร่ก่อนใช่ไหมคะ สูงเท่าไหร่ก่อน เราก็บอกไปว่า a parrot นะคะ เรามาเริ่มที่ตัวนกแก้วเนาะนะคะ a parrot is เขาเขียนมาให้แล้ว is นะ สูงเท่าไหร่คะ parrot ดูสิ 27ถึง99 ใช่ไหม 27 to 99 นะคะ centimeter tall จบประโยคอย่าลืมจุด full stop ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมา ถ้าจะบอกว่ามันมีจะงอยปากที่ใหญ่ เราก็บอกต่อไปว่า it Has a big beak จบประโยคอย่าลืม full stop เขียนต่อไปเลยอีกดีกว่านักเรียน ถ้าจะบอกว่ามีจะงอยปากที่ใหญ่แล้ว แล้วก็ยังมีหางที่ยาวด้วยนะคะ เราเขียนต่อไปเลยว่า and นะคะ and และไปเลย ใช้คำว่า and มาใช้ and a very long tail ต่อมาถ้าจะบอกว่ามีขนสีสันสวยงามเลยนะคะ เราก็จะบอกว่า it has นะคะ ซึ่งคำว่า it has เนี่ยมันแปลว่ามันมีนะคะ มันมีอะไรล่ะ มันมีขนที่สีสันสวยงาม เราก็บอกว่า it has colorful feather นะคะโอเคนักเรียนจดตามให้ทันนะคะ ถ้าจดไม่ทันนักเรียนอย่าลืมหยุดวิดีโอไว้ชั่วคราวก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมากด play ทีหลังนะคะ ต่อมาเรามาดูที่ตัวแรดกันบ้าง ตัวแรดเนี่ยนะคะ ตัวแรดเนี่ยเริ่มต้นที่จะบอกว่ามันยาวนะคะ มีความยาว 3-4 เมตร เราก็บอกว่า a rhino is 3 to 4 meters long นะคะ meters long มันมีความยาว 3-4 เมตรนะแรดเนี่ย ต่อมาจะบอกว่ามันมีเอาอะไรดี มันมีร่างกายสีเทานะคะแล้วก็มีหัวที่ใหญ่เราจะบอกว่ามีร่างกายสีเทา มันมีก็ต้องใช้คำว่า it has ใช่ไหมคะ it has อะไรอ่ะ it has a gray body it has a gray body and อ้าวและด้วย และหัวที่มันใหญ่ and very large head นะคะ มีหัวที่ใหญ่อ่ะต่อมาจะบอกว่ามันมีนอเนี่ยนะ มีนอสองตัว เอ้ย ไม่ใช่ มีนอสองอัน มีนอสองอันนะคะ แล้วก็มีเท้าที่แข็งแรง เราก็บอกว่ามันมีก็ต้องใช้คำว่า it has 1 to 2 1 to 2 อะไรนะ shape horn นะคะ 1 to 2 shape horn and อะไรด้วย and อะไรคะ strong feet ใช่ไหม แล้วก็มีเท้าที่แข็งแรง และอันสุดท้ายค่ะ อันสุดท้ายเลยก็คือบอกว่ามันหนัก 2,500 กิโล ก็บอกว่า it weighs 2,500 กิโลกรัมใช่ไหม 2,500 กิโลกรัมนะคะ อ่ะ โอเคนะคะ ถ้านักเรียนไม่ทันเนี่ยให้นักเรียนกดหยุดวิดีโอไว้นะคะ นะคะ วันนี้นะคะครูมอบหมายให้นักเรียนเนี่ยทำหน้า 14 ให้เสร็จ หน้านี้ให้เสร็จนะคะ แล้วก็ส่งวิดีโอกลับมา ไม่ใช่ส่งวิดีโอ ส่งแบบฝึกหัด ถ่ายรูปแบบฝึกหัดหน้านี้นะคะ แล้วก็ส่งกลับมาให้ครูนะคะ ทางช่องแชทส่วนตัวไม่ว่าจะเป็น LINE หรือว่า Facebook ก็ได้นะคะ วันนี้นะคะจัดการให้เสร็จนะ เป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับนกแก้วแล้วก็ตัวแรดนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีนะ